เสน่ห์นางหงส์ตอนที่ 19 ตลอดเวลาที่กินข้าวด้วยกันสาธิตาหน้าชื่นแต่ในใจกำลังร้องไห้เจ็บปวดที่เขาเห็นคนอื่นดีกว่าเธอเพราะหัวข้อหลักระหว่างกินอาหารมื้อนี้มีแต่เรื่องของตมิสา มะรืนคุณตมิสาไม่เอาดีกว่าเรียกเขาว่าพี่จันละกันนะจะได้ดูสนิทสนมกันมากกว่านี้เขาจะมาที่ไร่พี่อยากให้เขากับสาแล้วก็คนงานทุกคนสนิทสนมกันเอาไว้ ยามพูดถึงแม่หงแสนสวยประกายตาคณาธิประริกไหวด้วยความสุข รอยยิ้มยังฉาบไปทั่วหน้าทว่าเมื่อนึกได้ว่าคนฟังเพิ่งปะทะคารมกับเขาด้วยเรื่องใดจึงได้แต่นิ่งไป สาธิตารับปากฝืนยิ้ม ค่ะ เมื่อไหร่ที่น้ำตาจวนจะหยดตองอ่อนก็จะส่งสายตาให้กำลังใจมาให้ ตมิสาเคลียร์งานที่ตัวเองรับเอาไว้จนเสร็จทุกอย่างจึงได้ตัดสินใจบินไปเชียงรายตามคำชวนของคณาธิปเพราะเธอเองก็เบื่อจะตอบคำถามนักข่าวเรื่องที่เธอไปกินข้าวกับนายกระรอกแล้ววันต่อมาก็ออกไปกับคณาธิปอดแปลกใจไม่ได้เหมือนกันว่าพวกนั้นมีกล้องติดกับตัวเธอตลอดเวลาหรือยังไงไม่ว่าเธอจะไปไหนถึงได้มีภาพมาให้คนทั่วบ้านทั่วเมืองดูตลอดดูแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ราวกับเป็นเรื่องของตัวเองหรือว่าญาติสนิทช่างไม่มีความเกรงอกเกรงใจกันบ้างเลย นรมนตั้งใจจะไปด้วยกันในคราวแรกแต่คิดไปคิดมาก็อยากให้ลูกสาวกับคณาธิปได้เรียนรู้กันและกันโดยไม่ต้องเป็นกังวลกับเธอจึงเปลี่ยนใจ แน่ใจนะคะแม่ว่าจะไม่ไป ไม่ล่ะแม่นัดกับเพื่อนไว้ว่าจะไปเกาหลี แหมเดี๋ยวนี้ตามกระแสนะคะ อยากไปบ้างจัง โอ๊ยแม่ไม่ได้ตามกระแสอะไรกับใครเขาหรอกแต่มันก็ดีกว่านั่งรอพ่อแกไปวันๆเห็นว่าไปประชุมที่สิงคโปร์อย่าให้รู้แล้วกันว่าไปกับอีหนูคนไหน น่าอิจฉาพ่อจังเลยนะคะ หญิงสาวหัวเราะขึ้นเมื่อเห็นแม่ขอนควัก อิจฉาตรงไหนไม่ทราบยะ ก็พ่ออายุจวนจะ60แต่ก็ยังมีอดีตนางงามมะขามหวานตามหึงตามหวงอยู่นะสิคะ ตมิสาหัวเราะอีกครั้งแล้วหลบฝ่ามือที่เตรียมจะฟาดมาบนต้นแขนด้วยอาการขัดเขิน ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของแม่เลยนะตัวแกไปไร่พระจันทร์น่ะดีแล้วมีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักทีแม่จะได้ตายตาหลับอ๋อ ให้ไปหาเจ้าของไร่นะจ๊ะไม่ใช่คนสวน นรมนดักคอทำให้ตมิสาหน้าเปลี่ยนสีหลายวันมานี้เธอพยายามปัดชื่อและใบหน้ากวนๆของนายกระรอกออกไป แต่แม่เธอก็สะกิดมันให้ผ่านสมองขึ้นมาอีกจนได้ จันไม่คุยกับแม่แล้ว หญิงสาวลากกระเป๋าเดินทางออกไปแล้วเดินลิ่วก่อนที่แม่จะพูดถึงนายกระรอกให้เธอได้ยินแต่อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเธอก็จะได้เจอกับนายกระรอกอยู่ดีแต่ไปคราวนี้ในฐานะคนรักของคณาธิปไม่ใช่แขกที่มาพักที่รีสอร์ทอย่างคราวก่อน คนงานจากไร่พระจันทร์มายืนเข้าแถวรอยาวเหยียด ตลอดทางที่เข้ามาในไร่พระจันทร์ทำเอาตมิสาอึ้งตะลึงค้างไปอย่างคาดไม่ถึง ว่าคณาธิปจะทำอะไรให้เธอได้ถึงขนาดนี้ ร่องรอยขัดเขินปนกระดากอายว่าผ่าน ในขณะที่คนบงการวางหน้าเฉยกำปั้นน้อยๆจึงต่อยมาบนไหล่ ทำอะไรของคุณ ก็ขบวนต้อนรับเจ้าหญิงตมิสาไงครับ เนื่องในโอกาสเสด็จมาเยี่ยมเยียนไร่พระจันทร์ของเรา บ้าจังคุณนี่ เสียการเสียงานหมด ให้พวกเขามาทำอะไรก็ไม่รู้ แม้ปากจะว่าแต่ก็อดยิ้มปลื้มไม่ได้ เหมือนตัวเองคือเจ้าหญิงแสนสวยในเทพนิยาย ที่มีผู้คนมารอต้อนรับด้วยความยินดี อีกครั้งแล้วที่คณาธิปทำให้เธอรู้สึกเหมือนจะมีปีกงอกออกมาที่หลังและบินได้ ไม่ทันไรเลยรู้จักรักษาผลประโยชน์ให้กับไร่พระจันทร์แล้ว แบบนี้แหละถึงสมควรได้รับตำแหน่งนายหญิงของที่นี่ ชายหนุ่มเอื้อมมือมากุมมือเธอไว้ และหญิงสาวเองก็ไม่ได้ขัดขืน ความอบอุ่นแทรกซึมผ่านปลายมือ แล้วแล่นไปทุกอนูเนื้อของร่างกาย ทำให้หญิงสาวตวัดปลายมือมาบีบกระชับมือเขาเอาไว้เช่นกัน สองมือเกาะเกี่ยวกันอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งรถมาจอดหน้าเรือนจันทร์ สาธิตารออยู่แล้วพร้อมด้วยตองอ่อนที่มองตมิสาด้วยสายตาเคียดแค้น แต่เมื่อตมิสากับคณาธิปมองมา จึงเปลี่ยนเป็นฉีกยิ้มก่อนกระพุ่มมือไหว้ตมิสารับไหว้อย่างแปลกใจ ไม่น่าเชื่อว่าน้องสาวของคณาธิปจะยอมญาติดีกับเธอในระยะเวลาแสนสั้น ทั้งที่เธอเตรียมรับมือเอาไว้แล้วเสร็จสรรพ ยินดีต้อนรับสู่ไร่พระจันทร์นะคะ คุณตมิสา ขอบคุณนะคะ คุณสา หญิงสาวยิ้มรับ แต่สังหรณ์บางอย่างในใจบอกกับเธอว่า รอยยิ้มที่สาธิตามีให้ เป็นรอยยิ้มแห้งแล้งไร้ความจริงใจ ส่งผลให้ตมิสาเกรงและระวังตัวเองมากเป็นพิเศษ เพราะหากเผลออาจถูกแทงข้างหลังไม่รู้เนื้อรู้ตัว ชายหนุ่มจัดให้เธอพักบนเรือนจันทร์อยู่ห้องติดกับสาธิตา ส่วนตัวเองอยู่ทางปีกขวา อันที่จริงก็ยังไม่ไว้วางใจสาธิตาเท่าไหร่นัก ว่าจะญาติดีกับตมิสาได้จริงดังปากว่า แต่หากจะให้อยู่ใกล้ตัวเองก็เกรงจะมีเสียงนินทามาตามหลัง เขาไม่อยากให้เธอเสียหาย สาธิตาเองแม้ไม่ใช่ลูกคุณหนูมาจากไหน แต่พ่อแม่ก็ไม่เคยขัดใจ พอเธอมาอยู่ในความดูแลของเขา เขาเองก็ตามใจ เพราะเห็นว่าเป็นลูกสาวของผู้มีพระคุณ และเขารู้ดีว่าสาธิตาเป็นคนดื้อไม่ยอมใคร จึงต้องคอยจับตาดูเป็นพิเศษจะได้ไม่เกิดเรื่อง ส่วนตมิสาเองนั้นเขาย่อมรู้ดีว่าหญิงสาวเป็นคนร้ายกาจไม่ยอมใคร หากสาธิตาหาเรื่องเธอ ก็พร้อมจะสนองตาต่อตาฟันต่อฟันเช่นเดียวกัน หลังเก็บของในห้องพักและล้างหน้าล้างตา เขาก็ปล่อยให้เธอพักผ่อนในห้อง ส่วนตัวเองนั้นออกไปดูคนงานในไร่ส้ม แต่ก่อนไปได้เรียกตองอ่อนมากระชับ ฝากดูแลคุณจันด้วยนะป้า อย่าให้มีเรื่อง นายละก็พูดอย่างกับว่าจะมีใครมาหาเรื่องคุณตมิสาอย่างนั้นล่ะค่ะ ตองอ่อนเองก็ชักหมั่นไส้ที่คณาธิปดูจะให้ความสนใจใส่ใจตมิสามากออกหน้าออกตาแถมยังมองสาธิตาในแง่ร้ายดูแม่หงแล้วท่าทางก็ไม่ได้สนิมสร้อยเหมือนนางเอกเจ้าน้ำตาในละครที่จะโดนรังแกง่ายๆตรงข้ามกลับร้ายยิ่งกว่านางร้ายในละครซะอีก มันหมดสมัยที่จะใช้แผนตื้นๆเหมือนในละครน้ำเน่าเสียแล้วงานนี้ต้องใช้เล่ห์กลมารยา ผมก็พูดเผื่อไว้ไปละครับผมจะรีบกลับป้าเตรียมอาหารแบบภาคกลางเอาไว้ให้ด้วยคุณจันเขายังไม่ชินกับอาหารบ้านเรา ค่ะ ตองอ่อนรับคำเมื่อพ้นร่างหนานั้นไปแล้วจึงหันไปยังห้องของตมิสาบิดริมฝีปากด้วยความหมั่นไส้แววตาครุ่นคิดหาหนทางกำจัดตมิสาออกไปให้พ้นทางรักของสาธิตา ตองอ่อนจะเตรียมอาหารภาคกลางหลายอย่างตามคำสั่งของคณาธิปเห็นจวนได้เวลาอาหารจึงเข้าไปเคาะห้องแขกกิติมศักดิ์ตมิสากำลังหลับสบายต้องสะดุ้งตื่น เมื่อเห็นเป็นแม่บ้านจึงเกือบตวาดออกไปทว่าเมื่อนึกได้ว่าตอนนี้เธอเป็นตมิสาคนใหม่จึงเพียงแต่วางหน้าเฉยแล้วถาม มีอะไร ที่นี่ทานอาหารเย็นตอนทุ่มตรงค่ะดิฉันกลัวคุณหลับเพลินก็เลยมาปลุก ขอบใจฉันอาบน้ำเสร็จแล้วจะออกไป พรุ่งนี้ดิฉันจะทำอาหารเหนือนะคะถ้าคุณทานอะไรไม่ได้ก็แจ้งล่วงหน้านายหญิง ดิฉันหมายถึงคุณสานะคะเธอชอบทานเธอทานอะไรไม่ค่อยลงมาหลายวันแล้วก็เลยอยากจะทำของที่เธอชอบ ไม่เป็นไรฉันกินได้ว่าแต่สาธิตาไม่สบายเหรอเป็นอะไรมากหรือเปล่า หญิงสาวถามขึ้นเมื่อเห็นว่าสาธิตาเป็นน้องของคณาธิปเธอก็ควรจะใส่ใจเอาไว้บ้างมีอีกหลายอย่างที่เธอจะต้องปรับตัวเชื่อว่าไม่นานสาธิตาก็คงจะยอมรับเธอในฐานะคนรักของพี่ชายได้ น้องห่วงพี่เป็นเรื่องธรรมดาแม้สาธิตาจะแสดงออกมากไปหน่อยก็เถอะ ไม่เชิงหรอกค่ะ 2-3 วันมานี้เธอทะเลาะกับนายก็เลยผ่านกินอะไรไม่ลงงอนงอนกันนะคะแต่ไม่คิดว่านายจะเปลี่ยนตัวนายหญิงเร็วกระทันหันแบบนี้ ตองอ่อนพูดเสร็จก็แกล้งปิดปากตัวเองด้วยความตกใจ แต่มิสาสะดุดใจกับประโยคท้ายคิ้วเรียงเส้นสวยขมวด ป้าว่าอะไรนะเปลี่ยนตัวนายหญิงเหรอ เปล่าค่ะถ้าไงดิฉันไปปลุกคุณสาก่อนนะคะให้ทานยาแก้ปวดหัวไปสงสัยคงหลับเหมือนกัน ตองอ่อนรีบขอตัวแต่เมื่อออกมาพ้นห้องแล้วรอยยิ้มสาสมใจก็ว่าผ่านเธอได้หย่อนระเบิดลูกเล็กเอาไว้แล้วรอวันที่มันจะระเบิดแบบค่อยเป็นค่อยไป ตมิสากัดริมฝีปากตัวเองแน่นแววตาครุ่นคิดสงสัยในคำพูดของตองอ่อนแต่ก็ไม่ได้คิดไปไกลว่าสาธิตากับคณาธิปจะไม่ใช่พี่น้องกัน เมื่อความสงสัยอัดแน่นอยู่ในใจตลอดเวลาที่นั่งทานอาหารด้วยกันตมิสาจึงจับสังเกตสองพี่น้องเป็นพิเศษ จะว่าไปสาธิตาไม่ได้มีส่วนละไม้คล้ายกับพี่ชายเลยสักนิดอีกฝ่ายผิวขาวตาชั้นเดียวผมเหยียดตรงสีดำตามธรรมชาติในขณะที่คนพี่ผิวคล้ำกว่าตาสองชั้นผมหยักศกสีมะฮอกกานี อาหารไม่ถูกปากหรอครับ ชายหนุ่มถามคืนเมื่อสาธิตาเขี่ยข้าวในจานอยู่นานแล้วแต่ไม่ตักเข้าปากสักที หญิงสาวส่ายหน้าปฏิเสธพลางตอบอร่อยค่ะ สาธิตาสบตากับตองอ่อนอย่างพอใจท่าทางของตมิสาเต็มไปด้วยความกังวลจนสังเกตได้อาหารมื้อนี้จึงดูจะคล่องคลอเป็นพิเศษ หญิงสาวตักอาหารใส่จานให้คนเป็นพี่อย่างเอาใจ ทานเยอะๆนะคะดูสิหมู่นี้ทำงานหนักจนลืมกินข้าวบ่อยๆพี่ทิพย์ผอมไปมากรู้ไหมคะ อย่ามัวแต่ตักให้พี่ตัวเองก็ตักบ้าง เขาตักอาหารใส่ในจานให้สาธิตาแล้วตักมาให้ตมิสาพี่น้องเอาใจใส่ตักอาหารให้กันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ทำไมเธอถึงได้รู้สึกแปลกๆร้อนในอกเหมือนเลือดในตัวถูกนาบด้วยไฟร้อน ถ้ามองไม่ผิดสายตาที่น้องมองพี่ดูหวานเยิ้มเกินควร หลังมื้ออาหารเธอออกมานั่งคุยรับลมกับคณาธิปบนชานเรือนเขาจึงเอางานมานั่งทำด้วยสาธิตายกนมออกมาให้และทำตกใจเมื่อเห็นตมิสา พี่จันสาขอโทษนะคะสาลืมไปว่าบ้านเรามีแขกเพิ่มเดี๋ยวไปเอามาให้ใหม่นะคะ ไม่ต้องหรอกค่ะพี่ไม่ค่อยชอบดื่มนมเห็นป้าตองอ่อนบอกว่าไม่สบายจนต้องทานยาอาการดีขึ้นแล้วเหรอคะ เธอถามคืนทำให้ชายหนุ่มเลิกคิ้วตกใจ สาไม่สบายเหรอตัวร้อนหรือเปล่าคณาธิปลุกขึ้นมาใช้หลังมืออังหน้าผากสาธิตาจึงจับมือเขาเอาไว้ประสานสายตาที่มีหยาดน้ำตาคลอคลองขึ้นมา มองเขาแล้วจับมือนั้นมาแนบแก้มคราวนี้ตมิสาสะอึกไปกับภาพที่เห็นระหว่างพี่น้องคู่นี้มันต้องมีอะไรมากกว่าที่เห็นแน่ พี่ทิพย์ยังเป็นห่วงสาอยู่เหรอคะ สาคณาธิปหันมามองตมิสาเห็นเธอมองอยู่จึงรีบดึงมือกลับ ไม่สบายก็ไปนอนเถอะไม่ดีขึ้นเดี๋ยวจะพาไปหาหมอ สาเวียนหัวจังค่ะ สาธิตากุมศีรษะส่วนเซเมื่อเขาประคองจึงเป็นลมล้มพับในอ้อมกอดสาคณาธิปตกใจก้มลงช้อนร่างน้องสาวแล้วเดินดุ่มไปยังห้องนอนของเธอปากก็ตะโกนบอกแม่บ้าน เอายาดมมาให้คุณสาด้วย แต่มิสาเองก็ดูจะตกใจไม่น้อยเธอสาวเท้าจะตามแต่ตองอ่อนเดินมาดักหน้า ไม่ต้องเข้าไปหรอกค่ะคุณตมิสาปล่อยให้นายดูแลเถอะสองคนจะได้พูดจาปรับความเข้าใจกันด้วย ถึงจะเลิกร้างกันแล้วแต่ก็ยังเป็นพี่น้องกัน เดี๋ยวนะ แต่มิสาดึงตัวแม่บ้านร่างท้วมเอาไว้ก่อนที่ฝ่ายนั้นจะทิ้งชนวนให้สงสัยแล้วผละไปอย่างเมื่อเย็น ช่วยพูดอะไรให้ฉันเข้าใจหน่อยได้ไหม ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณ ดิฉันต้องขอตัว ชักช้าเดี๋ยวนายจะว่าเอา ตองอ่อนเดินหลบออกไป แต่ตามิสายังยืนครุ่นคิดพึมพำ มันต้องมีอะไรแน่ๆ เวลาล่วงไปจนเลยเที่ยงคืน คณาธิปไม่ได้ออกมาจากห้องของสาธิตา เพราะหลังฟื้นจากการเป็นลมที่เล่นบทได้แนบเนียนสมจริง เธอก็ป่วยหนัก อ้อนวอนให้เขาอยู่เฝ้า แต่มิสาเองเพราะนึกสงสัยคิดจะถามเขาให้รู้เรื่อง แต่คนทิ้งชนวนอีกคนนั่นแหละที่เข้ามาขวางเอาไว้ นายไม่อยู่หรอกค่ะ ยังไม่ออกมาจากห้องคุณสา และก็คงจะไม่ออกมาเลยจนกว่าจะเช้า อาการหนักเลยเหรอ อาการทางกายคงจะไม่เท่าไหร่แล้วค่ะ แต่มันหนักที่ใจ คุณสาเป็นคนน่าสงสารมาก กำพร้าพ่อแม่ เหลือดิฉันเป็นญาติห่างๆคนเดียว ขอตัวนะคะยังมีงานค้างอยู่ คนพูดทำท่าจะผละออกไป แต่คราวนี้หญิงสาวเดินมาดักหน้า สีหน้าเอาเรื่องเต็มที่ ครั้งที่3แล้วนะ ป้าตองอ่อน ที่พูดอะไรสองแง่สองงาม เรื่องเปลี่ยนนายหญิงมันหมายความว่ายังไง มีคนที่จะเข้ามาเป็นนายหญิงที่นี่ก่อนหน้าฉันกี่คน แล้วอะไรนะ เลิกร้างกัน คนเป็นพี่น้องเขาไม่ใช้คำนี้หรอกนะ แล้วไอ้ญาติที่เหลือเพียงคนเดียวหมายความว่ายังไง ในเมื่อสาธิตาก็ยังมีคุณทิพย์ หญิงสาวเปิดฉากถามออกไปยาวเหยียด ร้อนเร่า ตองอ่อนเบียดริมฝีปากเย้ยหยันแต่ไม่ตอบ ว่าไงล่ะฉันถาม หญิงสาวถามซ้ำ แต่ตองอ่อนเบี่ยงตัวหลบแล้วเดินหนีไปเลย ปล่อยคนอยากรู้ยืนหงุดหงิดอยู่คนเดียว บ้านนี้ชักจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้ว แต่มิสาหมุนตัวกลับเข้าไปในห้อง คว้าโทรศัพท์กดโทรหานายกระรอก แต่ติดต่อไม่ได้ ทำให้อารมณ์ร้อนๆที่ยังไม่จางหายปะทุขึ้นมาอีกระลอก หากไม่เกรงใจว่าที่นี่เป็นบ้านคนอื่น เธอคงจะกรีดร้องให้ลั่นบ้าน คณาธิปออกไปในไร่แต่เช้ามืด เพราะคิดว่าตมิสาคงจะตื่นสาย แต่คล้อยหลังเขาไปไม่นาน หญิงสาวก็ออกจากห้อง คิดว่าทันแน่ๆ เพราะตอนนี้เพิ่งจะ6 โมงเช้า เจอก็แต่สาธิตาที่พอเห็นหน้าเธอ ก็หลบไปอีกทาง ท่าทางมีพิรุธชวนให้สงสัย หญิงสาวกัดริมฝีปากแววตาครุ่นคิด ไอเรื่องจะง้างปากเอาความจริงจากตองอ่อนคงมีอันต้องพับเก็บ เพราะฝ่ายนั้นดูจงรักภักดีกับเจ้านายเหลือเกิน ยังกับทาสในเรือนเบี้ยที่ต้องภักดีไปจนตาย คงมีแต่นายกระรอกที่พอจะให้คำตอบกับเธอได้ แต่ไม่รู้ว่าหายหัวไปไหน ตั้งแต่มาถึงที่ไร่ก็ยังไม่เห็นตัว ก่อนหน้านี้โทรหาก็ไม่ยอมรับสาย ทำอย่างกับไร้ตัวตน ตอนแรกแต่มิสาตั้งใจจะกลับไปนอนต่อ เพราะเท่านี้ก็ฝืนตัวโซเซลุกจากเตียงนอนจะแย่ แต่ถึงจะลุกมาแบบงัวเงีย แต่เธอก็ยังมีเวลาสำรวจใบหน้าเผ้าผมให้เรียบร้อยงดงาม แต่เพราะจิตใจวาวุ่น คิดว่ากลับไปนอนอย่างไรก็คงไม่หลับแน่ จึงเดินลงไปจากเรือนเพื่อเดินเล่น เดินไปก็กวาดสายตาหาใครคนหนึ่งไปด้วย แต่ก็ไร้เงา ราวกับว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีคนงานชื่อกระรอกมาทำงานที่นี่ หญิงสาวหมุนตัวจะกลับไปยังเรือนจันทร์ แต่เมื่อเห็นคนงานคนหนึ่งเดินผ่านมาจึงเรียกไว้ เห็นนายกระรอกไหม กระรอก คนงานคิ้วขมวด เป็นนานกว่าจะนึกได้ว่าที่ไร่เคยมีคนงานกำมะลอชื่อกระรอก แต่ไม่รู้จะตอบว่าอย่างไรดี นายไม่ได้สั่งเอาไว้ซะด้วย ใช่ นายกระรอกเขายังทำงานอยู่ที่นี่หรือเปล่า ตั้งแต่มาฉันยังไม่เห็นเขาเลย ทำครับ แต่ว่าผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน คงลางานมั้งครับ หาคำตอบมาให้ตมิสาเสร็จแล้ว คนตอบก็หาทางหลบเลี่ยง แต่เพราะโดนตองอ่อนทำแบบนี้มาก่อนหน้า เธอจึงคว้ายีนขาดๆนั้นไว้ได้ทัน ไม่ปล่อยให้หลบฉากออกไปได้ง่ายๆ จนกว่าจะเค้นคำตอบได้ เดี๋ยว ผมต้องรีบไปทำงานครับคุณ นายให้ผมไปสั่งปุ๋ยเพิ่ม ฉันขอเวลาแค่นาทีเดียว ปกติคนที่นี่เรียกคุณสาว่าอะไร คนงานชายแปลกใจในคำถาม แต่ก็ตอบออกไปตามประสาซื่อ นายหญิงสา บางทีก็เรียกคุณสาเฉยๆครับ แล้วนายหญิงสำหรับคนที่นี่หมายถึงคนที่เป็นนายแต่เป็นผู้หญิง หรือหมายถึงคนรักของคุณคณาธิป ตมิสาคาดคั้น และเพราะคนฟังไม่ทันคิดอะไร จึงตอบตามที่คิด คนที่จะเป็นเมียนายครับ ตอบออกไปแล้วคนงานหนุ่มเพิ่งจะนึกได้ภายหลังว่า ผู้เป็นเจ้าของไร่พระจันทร์เพิ่งเกณฑ์คนงานออกไปยืนต้อนรับตมิสา ในฐานะว่าที่นายหญิง คิดได้แล้วใบหน้าก็จางสีลงไปจนซีด ตายแน่กูไอ้เผือกเอ้ย ในใจคิดว่าตมิสาจะต้องโวยวาย หรือไม่ก็เค้นถามเขาจนรู้เรื่อง แต่หญิงสาวเพียงแต่พยักหน้ารับรู้ ใบหน้าเรียบเฉยไม่มีร่องรอยครึ่งโกรธ หมุนตัวกลับขึ้นเรือน เดินผ่านห้องโถง มีรูปถ่ายเก่าๆอัดขยายให้ใหญ่ใส่ในกรอบไม้แกะสลักลวดลาย เป็นภาพชายหญิงวัยกลางคน มีเด็กผู้หญิงในชุดนักเรียนอนุบาลอยู่ตรงกลาง เมื่อมองใกล้ๆเธอจึงแน่ใจว่าเป็นสาธิตา กรอบรูปถัดมาแกะสลักลวดลายเดียวกัน เป็นภาพสาธิตาในวัยประถม ในชุดไทยเหมือนกำลังอยู่ในงานกีฬาสี และภาพท้ายสุด ชายหญิงวัยกลางคนคู่เดิม แต่อายุดูจะมากกว่าภาพแรกหลายปี สังเกตที่ผมเริ่มเป็นสีดอกเลาและมีรอยเหี่ยวย่นเพิ่มขึ้น ภาพสุดท้ายนี้ปรากฏภาพของคณาธิปในวัยที่ไม่น่าจะแตกต่างจากปัจจุบันเท่าไหร่นัก แต่เขายังสวมแว่นสายตาอยู่ หางคิ้วตมิสาขยับย่น คณาธิปสวมแว่นสายตาแบบนี้ทำให้เธอรู้สึกคลับคล้ายคลับคลา ยืนนิ่งคิดไปหลายนาที แต่ก็คิดไม่ออกจึงปัดมันทิ้งไป เพราะมีเรื่องอื่นให้สนใจมากกว่า ตอนที่สาธิตายังเล็กมีรูปถ่ายกับพ่อแม่ แล้วคณาธิปหายไปไหน เป็นไปได้ไหมว่าทั้งคู่ไม่ใช่พี่น้องกัน แต่เป็นอะไรที่มากกว่านั้น ความคิดจินตนาการไปไกล แค่คิดเธอก็ยังรู้สึกขยะแขยงรังเกียจขึ้นมาจนแทบทนไม่ไหว แล้วหากเป็นความจริง เธอคงทนมองหน้าเขาไม่ได้แม้แต่เสี้ยววินาที ตมิสากำมือแน่น คิดจะถามเขาให้รู้เรื่อง แต่อีกใจก็แยงเอาไว้ว่า เธอควรจะจับให้ได้คาหนังคาเขา ไม่อย่างนั้นจำเลยก็หาทางโกหกเธอจนได้ เสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลัง เมื่อหันกลับไปมองฝ่ายนั้นจึงเดินเลี่ยงออกไปแต่ตมิสาเรียกเอาไว้ใบหน้าสาธิตาอิดโรยราวคนป่วยหนัก น้องสาเดี๋ยวสิคะ สาไม่สบายนะคะเวียนหัวอยากพัก ให้พี่พาไปหาหมอไหมคะรอคุณทิพย์จะไม่ไหวเอา หญิงสาวอาสาอย่างหวังดีแต่สาธิตาส่ายหน้าแล้วยิ้มแห้งแล้งมาให้ สาไปมาแล้วล่ะค่ะพี่จันดูอะไรอยู่ล่ะคะ สาธิตามองตามสายตาของนางแบบสาวที่เบือนกลับไปมองภาพที่แขวนไว้บนผนัง รูปค่ะ แค่แปลกใจว่าตอนน้องสาเด็กๆทำไมไม่มีรูปคุณทิพย์อยู่ในรูปครอบครัว สาธิตาอึกอักแล้วทำส่วนเซ ตมิสาจึงต้องช่วยประคองกลับเข้าไปในห้องนอนช่วยฝ่ายนั้นนอนลงและคลุมผ้าให้เรียบร้อยแล้วจึงเหลือบไปเห็นซองยา ยาบำรุงคลินิกสูติกรรมหมายความว่ายังไง สาลืมกินยานะคะก็เลยเวียนหัว สาธิตาลุกขึ้นมาแล้วหยิบยาจากถุงมาทานเสร็จแล้วก็จับถุงยายัดไปบนลิ้นชักใกล้เตียงจากนั้นจึงเดินไปนอนบนเตียงตามเดิมแต่มิสาอยากให้คนป่วยได้พักผ่อนจึงออกไปแต่สายตาสะดุดเข้ากับอัลบั้มรูปมองไปเห็นสาธิตาห่มผ้าแล้วหันหลังให้จึงถือวิสาสะเปิดดู ในนั้นเป็นภาพความสนิทสนมใกล้ชิดระหว่างสาธิตากับคณาธิปที่ดูออกจะเกินงามไปสักหน่อย ด้านหลังภาพสุดท้ายมีชื่อของเขากับสาธิตา คณาธิปธรรมาสสาธิตายศสุดแน่แล้วสองคนนี้ไม่ใช่พี่น้องกัน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะใครอยากอ่านตั้งแต่ต้นจนจบนะคะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้ค่ะเป็นแบบอ่านนะคะเรื่องนี้ยังไม่ได้ทำเป็นหนังสือเสียงออกมาค่ะสำหรับหนังสือเสียงนะคะใครสายนิยายเสียงแต่ก็ขอฝากนิยายนามปากกาใหม่ของตัวเองนะคะพิมพพายค่ะตอนนี้วางจำหน่ายแล้วนะคะ4เรื่องด้วยกันเป็นเสียงพากย์โดยแม่มณีมายาค่ะมีเรื่องเมียไร้สถานะเพราะฉันร้ายสามีเลยไม่รักรักรอหย่าและแค่ใจร้าวนามปากกาพิมพพายฝากด้วยนะคะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ